สวัสดีครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ครับ วันนี้เรามาพบกับหัวข้อการสร้างบัญชีธุรกิจของ Facebook และ IG การสร้างกระเป๋าธุรกิจในการทำการสร้างบัญชีธุรกิจภายในกระเป๋า เรามีวิธีการทำให้ดูครับว่าทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์นะครับ ปัจจุบันนี้เราแก้บล็อกแก้แบนบัญชี Facebook IG TikTok Line OA Line Business Google Ad YouTube และเรายังดูแลการตลาดออนไลน์ แก้การมองเห็นแฟนเพจไลฟ์สดยิงโฆษณา ปัญหาแฟนเพจติดแดง ติดเหลือง แก้ไขยังไงได้บ้าง รวมถึงการสร้างการเข้าถึงแบบมหาศาลทำยังไงได้บ้าง โดยไม่ง้อโฆษณา การยิงโฆษณา การทำ YouTube การทำ Google Ad การทำ TikTok วันนี้เราดูแลการตลาดทุกๆแพลตฟอร์มเลย รวมไปถึงการสร้าง Affiliate สร้างรายได้ผ่าน TikTok ด้วยนะครับ ว่าทำยังไงบ้าง เราดูแลหมดเลย ก็สำหรับการสร้างบัญชีหรือกระเป๋าธุรกิจ หรือการสร้างบัญชีในกระเป๋าธุรกิจทำยังไงบ้าง วันนี้เราได้อธิบายไว้แล้ว แต่ก่อนอื่นเลย ผมอยากให้ทุกคนรู้ก่อน